ครับสำหรับวันนี้นะครับทางปคบร่วมกับอย.นะครับจะแถลงข่าวทลายแหล่งผลิตและจำหน่ายครีมเถื่อนในพื้นที่ 4 จังหวัดนะครับมูลค่าของกลางก็กว่า 500,000 บาทนะครับส่วนประธานที่แถลงข่าวในวันนี้นะครับประกอบด้วยนะครับท่านพันตำรวจเอกศรีศักดิ์ คัมภีรญาณนะครับท่านรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคและท่านเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมนะครับรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับพร้อมนะครับกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
ครับ ตามที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ ทางอย.ได้ ออกข่าวเตือน ผู้บริโภคนะครับ อย่าใช้ครีมเถื่อน ไม่มีเลขจดแจ้งนะครับ โฆษณาอ้างช่วยผิวขาวใส ที่มีการรีวิวกันทาง TikTok ต่างๆนะครับ ทางบก.ปคบ.ได้ทำการสืบสวน หาข่าวเพิ่มเติมจนพบสถานที่ จัดจำหน่ายครีมเถื่อนดังกล่าวนะครับ แล้วก็ขยายผลไปทาง แหล่งลักลอบผลิตจนสามารถทลาย แหล่งผลิตและจำหน่ายได้นะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี อยุธยานะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ยึดของกลางไว้ทั้งหมดนะครับ เป็นครีมสำเร็จรูปพร้อมจำหน่าย 523 ถุง ครีมกระปุกฝาแดง 1,989 กระปุก วิตามินซี 30 หลอด ครีมรอบรรจุ 80 กิโลนะครับ และอุปกรณ์การผลิตนะครับ รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาตามพรบเครื่องสำอางนะครับ ปี 2558 นะครับ ฐานผลิตขายเครื่องสำอางไม่ได้จดแจ้งนะครับ และไม่มีฉลาก โทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 50,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากตรวจพบสารห้ามใช้นะครับ จะมีโทษสูงสุด จำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน หากพบเป็นการกระทำความผิดฐานใดก็จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร่วมกับตำรวจบก.ปคบ.นะคะก็อย่างที่นำเรียนนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ตั้งคณะทำงานที่มีท่านพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคณะทำงานปราบปรามนะคะผลิตภัณฑ์สุขภาพและการบริการสุขภาพที่ผิดกฎหมายครั้งนี้นะคะเราก็ดำเนินการจับกุมอย่างรวดเร็วนะคะอย่างที่ปรากฏนะคะว่ามี TikTok นะคะแชร์ในเรื่องของการใช้ครีมนี้ ทีนี้ในเรื่องครีมตัวนี้นะคะอธิบายให้ฟังนิดนึงว่า มันเคยระบาดมาแล้วเมื่อปี 53 ครั้งหนึ่ง ลักษณะคล้ายอย่างนี้เลยนะคะแล้วหายไปแล้วก็กลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้อันตรายของครีมนี้เป็นยังไง ครีมนี้เบื้องต้นเลยถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยมันจะเป็นครีมที่บรรจุในกระปุกพลาสติก ไม่ได้มีฉลากภาษาไทยเลยและอ้างว่าเป็นครีมที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะใช้แล้วขาวทันทีก็มีคนสนใจอยากลองแล้วไปซื้อมาทำ ทีนี้ผิดขั้นต้นเลยนะคะก็คือหนึ่งมันไม่มีฉลากภาษาไทย เราไม่รู้เลยว่าคนไหนใครเป็นผู้ผลิตส่วนผสมยังไงผลิตสุขถูกสุขลักษณะหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเตือนประชาชนนะคะการซื้อเครื่องสำอางขั้นแรกเลยต้องมีฉลากภาษาไทยต้องระบุชื่อและที่ตั้งผู้ผลิตส่วนประกอบชื่อเครื่องสำอางและที่สำคัญเนี่ยนะคะจะต้องมีเลขที่จดแจ้งของอย.อันนี้จะเห็นเลยนะเป็นครีมเถื่อนอย่างแน่นอนไม่มีอะไรที่ระบุเลย นะคะเลขที่จดแจ้งของเครื่องสำอางเนี่ยจะเป็นเลข13หลักท่านสามารถที่จะโหลดอย.แอปพลิเคชันแล้วเอาเลขนั้นเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้ ทีนี้ดูภายนอกผิดและเรื่องฉลากทีนี้เรามาดูเรื่องว่าอันตรายของตัวเนี้ยคืออะไร คือในอดีตเนี่ยเราเคยตรวจวิเคราะห์ว่าในครีมชนิดนี้มันใส่สารอะไรลงไปจะทำให้ขาวเร็วนะ คือครีมเนี้ย ใส่สารห้ามใช้ในเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นเวลาเขา โฆษณาขายก็บอกว่าใช้แล้วขาวอย่างรวดเร็วใช้แล้วคนเป็นฝ้าเป็นสิวหายอย่างรวดเร็วผู้หญิงเราเนี่ย คนที่เป็นฝ้านี่ ทุกข์ใจใช่ไหมไม่อยากออกจากบ้านก็อยากจะหายเร็วอะไรที่บอกว่าครีมไหนดีใช้แล้วฝ้าหายเนี่ยจะซื้อใช้ทันที ตัวเนี้ยมันใส่สารห้ามใช้ในเครื่องสำอางที่เราเคยตรวจพบเนี่ยมันจะมี4ตัวด้วยกันตัวแรกคือปลอด เนี่ยใช้ไปแรกๆเนี่ยมันจะดีทำให้ผิวเนี่ยมันบางลงทำให้ฝ้าเนี่ยมันหายลงดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ใช้ไปนานๆเนี่ยนะคะปลอดจะเกิดการสะสมปลอดเนี่ยจะไปอยู่ที่ไต ทำให้ไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ อันที่สองที่มักจะใส่กันในครีมพวกนี้คือไฮโดรควิโนน ไฮโดรควิโนนเนี่ยมันเป็นยาแก้ฝ้าตัวหนึ่งนะใช้แล้วเนี่ยกัดฝ้า ผิวบางลงอย่างเห็นได้ชัดแต่เมื่อเวลาไปเจอแดดผิวมันบางลงไงทำให้ภูมิต้านทานต่อสิ่งแวดล้อมมันเร็วขึ้นทำให้เป็นฝ้าถาวร ตัวที่3ที่มักนิยมใส่ลงไปคือกรดวิตามิน A กรดวิตามิน A ชื่อว่าเป็นกรดนะคะเวลาทาไปก็ทำให้ผิวบางลงแต่อันตรายของมันคือพอเป็นกรดเนี่ยมันทำให้แพ้ง่ายผิวหน้าคันและผิวบางลงแต่ที่สำคัญก็คือกรดวิตามิน A เนี่ยมันสามารถผ่านจากรกของแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยไปยังลูกได้เพราะนั้น คุณผู้หญิงที่เป็นแม่ตั้งครรภ์อยู่ทาครีมที่มีกรดวิตามิน A ไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามีกรดวิตามิน A นะคะก็จะทำให้ลูกเนี่ยพิการได้เมื่อเวลาคลอดออกมา ส่วนตัวที่ 4 ที่นิยมใช้และห้ามกันก็คือสเตียรอยด์ สเตียรอยด์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราเป็นโรคผิวหนังผื่นคันเนี่ยทาสเตียรอยด์แล้วหาย แต่การเป็นยาสเตียรอยด์เรารู้ว่ามันเป็นยา ทาปุ๊บหายจากอาการคันอาการแพ้เราก็หยุดใช้ แต่เมื่อสเตียรอยด์ไปใส่ในเครื่องสำอางเนี่ยเราใช้ทุกวันทุกวัน สเตียรอยด์ใช้ไปนานๆเนี่ยอาการแพ้ที่สำคัญคือจะมีผด สิวผดเล็กๆขึ้น และผิวบางลง เพราะฉะนั้นไอ้ครีมตัวเนี้ยมันใส่ทั้ง4อย่างเข้าไปในกระปุก มันก็จะทำให้ผิวบางลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นใช้ครั้งแรกจะรู้สึกว่าอุ้ยขาวนะ สิวหาย ผิวฝ้าหายลงแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ผิวบางลงก็จะเป็นฝ้าถาวรและอันตรายตามมาอย่างที่ดิฉันกล่าวถึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเตือนประชาชนนะคะว่า อันตรายอย่างยิ่งสำหรับครีมตัวนี้อย่าลองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวนี้จะขาย2แหล่งใหญ่ๆคือตลาดนัด เพราะว่า เป็นสินค้าราคาถูกนะคะมักจะขายอยู่ต่างจังหวัดแนวชายแดนกับร้านค้าออนไลน์ เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากจะเตือนประชาชนห้ามซื้อเด็ดขาดนะคะ ครีมตัวนี้นะคะ ผิดนะคะ อันตรายที่สุดเพราะใส่สารอันตรายห้ามใช้ลงไปนะคะ ส่วนในเรื่องของดำเนินการสืบสวนจับกุมเดี๋ยวให้ผู้กำกับนะคะ อธิบายว่าไปเจอในสภาพของที่เกิดเหตุยังไงคะเชิญค่ะ
ก็จากเคสดังกล่าวที่เราได้ รับแจ้งมานะครับเราก็ทำการ ซื้อนะครับซื้อจากแม่ค้าออนไลน์รายใหญ่นะครับของที่จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากนั้นก็ขยายผลจนไปสามารถไปเจอแหล่งผลิตนะครับอยู่ที่แถววัฒนนครนะครับซึ่งมีอุปกรณ์ในการ ผลิตแล้วก็ บรรจุเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราขยายต่อเป็นแม่ค้ารายใหญ่อีก2เจ้าครับที่จังหวัดชลบุรีกับที่อยุธยานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวของ ผู้ต้องหาผู้ผลิตคือนายโจนะฮะก็คือรับสารภาพนะครับว่าที่เขาทำก็คือเนื่องจากว่าความต้องการในตลาดของโลกออนไลน์เยอะนะครับเขาก็เลยเริ่มมาทำเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนชอบดูแลผิวนะครับแล้วก็เห็นว่าต้นทุนราคาเนี่ยค่อนข้างต่ำซึ่งเราจะเห็นว่ากระปุกเล็กเนี่ยนะครับเขาจะขายอยู่ที่120ส่วนกระปุกใหญ่เนี่ยก็คืออยู่ที่290นะครับส่วนตัวเขาเองเนี่ยคำรับสารภาพเขาคือเขาจะซื้อวัตถุดิบมาจากเขมรก็คือครีมเขมรแท้แล้วกันนะฮะที่เขาขายหลังจากนั้นเนี่ยด้วยคำว่าเขาก็ กลัวว่าจะมีสารรุนแรงเกินเขาก็เลยคิดเขาก็เลยไปซื้อวัตถุดิบตัวหนึ่งในไทย มาผสมมากวนใส่นะที่เห็นนะฮะแล้วก็มาแบ่งบรรจุขาย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เขาขายไปกลายเป็นว่าที่บอกว่าพอมันมีการโฆษณาทาง TikTok ว่าผิวขาวเร็วเลยทำให้คนเนี่ยสนใจก็เลยสั่งซื้อทำให้ปริมาณ การผลิตก็เพิ่มมากขึ้นนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็คือเขาสามารถทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตัวนี้ครับเริ่มมาดังก็คือเริ่มจากที่สื่อออนไลน์เริ่มเอามาลงกันนะครับขายกันผ่านสื่อออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้นี่ก็คือ ผู้ต้องหานะครับก็ บอกได้เลยว่าต้นทุนมันต่ำนะครับ มันขายราคาสูงก็คือเป็นรายได้นะครับซึ่งผมบอกก็ตรงนี้ต้องบอกว่าเตือนเลยนะครับว่า เมื่อปี 62 นะครับทางตำรวจปคบเคยจับแม่ค้าที่ขายครีมลาว นะครับศาลเนี่ยตัดสินลงโทษจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญานะครับ เพิ่งตัดสินไปนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเตือนพวกแม่ค้านะครับหรือพ่อค้าที่ขายของครีมพวกนี้ที่มีอันตรายนะครับให้เลิกนะครับเพราะว่า คุณ มีมาตรฐานนะครับว่าศาลลงโทษจำคุกจริงไม่รอลงอาญานะครับขอบคุณมากครับ
อันไหนคะ
ด้านข้างหน้าของอันนี้แหละครับ
อันหรือถุงใหญ่
ใช่ใช่หยิบดูด้วย
คือที่เห็นเนี่ยนะคะถุงสีเหลืองอันนี้เป็นวัตถุดิบในประเทศไทยถุงสีเหลืองอันนี้มาจากต่างประเทศนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบก็จะเอาวัตถุดิบ3ตัวนี้มาผสมกันจนกระทั่งได้เป็นครีมที่เป็นถุงใหญ่ๆสีนี้ค่ะและอาจจะมีการผสมสารอื่นๆหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องสอบสวนเพิ่มค่ะ
ที่บอกว่าวัตถุดิบเป็นครีมเขมรนี่เป็นครีมประเภทไหนอะคะ
ค่ะอันนี้กำลังส่งตรวจวิเคราะห์นะคะว่ามีสารอะไรอยู่ในนี้บ้างค่ะ
คือปกติเขาเอาไว้ใช้อะไรกันบ้างทางฝั่งนู้นนะคะพอจะทราบ
คืองี้ ให้ทาให้ผิวขาว เพราะนั้นพอผิวขาวเนี่ยมันก็ฝ้าก็เป็นทำให้ดำใช่ไหมมันก็ทาฝ้าด้วยแล้วก็ทาตัวด้วยให้คนผิวคล้ำๆให้รู้สึกว่าขาวขึ้นค่ะ
คือตอนนี้ทางฝั่งนู้นเขาก็ใช้ในลักษณะทาบำรุงผิวเหมือนกันใช่ไหมคะ ไอตัวครีมเขมรเนี่ยค่ะ
ครับต้องบอกว่าไอ้ตัวที่ถามว่าคือที่บอกว่าสมัยก่อนมันมีครั้งหนึ่งที่ระบาดไปแล้วนะครับแล้วก็หายไปแล้วกลับมาก็จึงเชื่อว่าก็คือในเมื่อวัตถุดิบที่มาจากของกัมพูชาน่าเชื่อว่านะว่าทางที่เขมรเขาก็มีการใช้เพราะเขาถึงสามารถซื้อวัตถุดิบตัวนี้เข้ามานะครับที่ผมบอกว่านายโจเขากลัวว่าของครีมเขมรเนี่ยก็ตรงๆว่ามันไม่ได้มีอะไรจดแจ้งอะไรแล้วก็ไม่รู้ระบุสารอะไรเขากลัวเขาก็เลยไปซื้อวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งมานะครับที่เอามาเพื่อมาเจือจางเขาบอกเลยว่า เพื่อมาเจือจางอาจพอเราเอามาส่งตรวจหรือถูกจับกุมเนี่ยอาจจะไม่เจอสารต้องห้ามอันนี้คำรับจากเขาเลยนะครับ
ไอ้ครีมที่เขาเอามาเจือจางนี่มันเป็นอะไรอะคะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ไอ้เนี่ยเหลืองๆเนี่ยค่ะ
ตัวนี้
โอเค ตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นครีมปกติที่ทำมาเบื้องต้นแล้ว คือเหมือนเป็นครีมเบสอะ ผสมเป็นเบส แล้วก็มาผสมกับวัตถุดิบจากต่างประเทศนี้ เพื่อทำให้ไอ้ตัวเนี้ยที่มันมีสารอันตรายเนี่ยทำให้ขาวเนี่ยมันเจือจางลง ไม่กัดผิวจนเกินไปนะคะ มาผสมนะคะจนกระทั่งเป็นตัวใหม่ก็เป็นตัวนี้ถังใหญ่ค่ะ เป็นครีมเบสที่ผสมมาเบื้องต้นค่ะ
ตัวที่อันตรายคือตัวที่เป็นถุงสีส้ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องส่งตรวจวิเคราะห์นะคะ ว่าไอ้ตัวนี้กับตัวนี้มันจะมีสารอันตรายด้วยหรือเปล่านะคะค่ะ
มันมีชื่อเฉพาะของมันไหมคะว่ามันคืออะไร
ตัวของอันนี้นะคะจากต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มีชื่อเฉพาะนะคะ มีแต่ใช้วิธีใช้เฉยๆค่ะ
ที่บอกว่าต้นทุนต่ำนี่มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือที่เขาขายเนี่ยราคาส่งเลยนะฮะกระปุกเล็กเนี่ย20 บาท20 บาทนะครับเขาขาย120ที่ผมบอกว่าพอเขาทำเนี่ย แม่ค้าที่เป็นตัวหลักใหญ่ตัวใหญ่ก็คืออยู่ที่ ฉะเชิงเทรา นะครับแล้วก็ตัวอยุธยา นะครับหลังจากนั้นน่ะก็คือเขาซื้อมาเป็นล็อตหลังพอเป็นที่แพร่หลายนิยมเนี่ย ก็คือทางแม่ค้าเนี่ยก็จะส่ง ออเดอร์ไปให้ผู้ผลิตเลยแล้วผู้ผลิตก็ส่งตรงไปที่ ลูกค้ารายย่อยต่อเลย ครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราดูเนี่ยเราก็เห็นว่า พอจากแม่ค้ารายใหญ่แล้วมีลูกค้ารายย่อยเพิ่มมาแต่นี้ลูกค้ารายย่อยเห็นว่า ขายง่ายนะครับก็เริ่มสั่งผลิตก็จะกลายเป็นแม่ค้ารายใหญ่ขึ้นมาแต่ตอนนี้คือเราตัดกระบวนการตรงนี้ก่อนนะครับ
อันนี้เขาผลิตกันยังไงหมายถึงว่าตัวรายใหญ่ที่ฉะเชิงเทรากับอยุธยานี่คือเขาส่งไปให้โรงงานผลิตหรือตัวเขาเอามากวนกันเองอะ
ไม่ใช่ครับถึงบอกว่าคุณโจเนี่ยเขาเป็นคนผลิตที่ฉะเชิงเทรากับที่อยุธยาเนี่ยเป็นแม่ค้าซึ่งรับมาต่อจากนายโจ นะครับตรงนี้
นายโจเป็นผู้ผลิตแต่ว่าไปผลิตที่อ๋อผลิตที่สระแก้วแต่สั่งวัตถุดิบมาจากสมุทรสาคร
ครับ สมุดใช่ครับใช่ครับสั่งจากโรงงานตัวของที่ตัวหลักเนี่ยที่บอก
คือเขาก็เอามาชั่งตวงแล้วก็กวนกันเอง
คือถ้าบอกเลยก็คือเขาผสมเนี่ยนะฮะแล้วก็กวนเข้าไปเลยฮะง่ายๆเลยฮะหลังจากนั้นพอมาแล้วก็ซื้อ วัสดุแถวกระปุกเนี่ยครับก็ต้องมาใส่เลยแค่นั้นเองครับ
วันหนึ่งออเดอร์เขาต้องผลิตมาเยอะประมาณแค่ไหนอะ
วันหนึ่งอยู่ที่ออเดอร์แต่คือเคยถามเขาวันหนึ่งฮะประมาณ500กระปุก ต่อวัน
มีผู้เสียหายยังครับที่ใช้เกิดผลกระทบ
เบื้องต้นยังไม่มีผู้เสียหายนะคะ ทีนี้ดิฉันก็ฝากบอกประชาชนที่ซื้อครีมนี้ไปแล้วเกิดความเสียหายก็สามารถที่จะแจ้งความได้นะคะในเรื่องของการเอาผิดในเรื่องเสียหายค่ะ นอกจากที่อย.เราแจ้งความร้องทุกข์ในเรื่องของพรบอาหารแล้วพรบเครื่องสำอางแล้วค่ะ
ผู้ต้องหากี่คนครับที่จับมาครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้คือเรายึดมานะครับก็คือผู้ต้องหาทั้งหมด4รายก่อนนะครับที่บอกว่าเราก็จะต้องเอาส่งศาลไปตรวจเพื่อที่เราจะได้แจ้งข้อหาครบถ้วนนะครับตอนนี้รอผลตรวจอยู่ครับผม
สี่รายนี่ผลิตหรือจำหน่ายครับ
ข้อหาที่เราบอกก็คือผลิตและจำหน่ายนะ
ที่ไหนครับสี่รายนี้
4รายนี้ก็คือที่สระแก้วเป็นที่ผลิตที่เรายึดที่ผลิตได้นะครับส่วนที่ฉะเชิงเทราอยุธยา และที่ชลบุรีเนี่ยก็คือได้ของกลางเป็นกระปุกครับ
จะมีการขยายผลไปยังผู้ค้ารายอื่นๆในอินเทอร์เน็ตไหมคะเพราะตอนนี้ก็ยังคงมีการขายอยู่
มีครับ กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ครับ ขอบคุณมากครับตัวนี้เนี่ยก็คือทางอย.ส่งเรื่องมานะครับก็คือ2เรื่องนะครับก็คือการดำเนินคดีกับ บริษัทกับยิ่งยงบริษัท Perfect Media จำกัดกับยิ่งยงกันหนึ่งคดีนะครับแล้วก็กับ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง กับดำเนินคดีกับบริษัทโนวาออร์แกนิกนะครับตรงนี้ครับส่วนนี้ตอนนี้คือเราก็สอบไปพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ได้ออกหมายเรียกให้ยิ่งยงให้มาพบวันที่8 กุมภาพันธ์นี้
8 กุมภา
ซึ่งตอนนี้ คุณยิ่งยงก็ติดต่อมาแล้ว
ประสานมาแล้วก็จะเข้าพบ
นะครับ ติดต่อมาแล้วครับว่าจะเข้าพบก่อน
วันเวลาดังกล่าว
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าก็เป็นข้อหานะครับถ้าเขารับสารภาพนะก็สามารถฟ้องต่อศาลแขวงได้เลยครับ
ผิดมาตราอะไรบ้างฮะยิ่งยง
ก็คือตามมาตรา 40 กับ 41 นะครับครับผม
40 41 แล้วตรงกะละแมล่ะตกลงจะเข้าก่อนหรือมาวันที่เรานัด
ของคุณกะละแมเนี่ยเราออกหมายเรียกไปให้มาวันที่ 9 นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อมา
9 มา
ถ้าไม่มาก็เราก็ต้องทำตามกฎหมายต่อไป
ขั้นตอนก็คือ
ครับ
ออกหมาย
ก็คือออกหมายครับ
จับ
ถ้าไม่มาครั้งที่ 2 ครับใช่ครับถ้าไม่มีเหตุนะครับ
ถ้าไม่มา ขัด หมายเรียก
ตอนนี้เราออกหมายเรียกครั้งที่2ไปนะครับให้มาวันที่
ครับ
9 กุมภาพันธ์นะครับทีนี้เนี่ย 9 กุมภาพันธ์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าเขามาไม่ได้แล้วมีเหตุอะไรถ้าเขาต้องมีเหตุอันสมควรด้วยนะ
ครับ
ครับถ้าไม่มาเดี๋ยวเราก็ต้องดำเนินการต่อกฎหมายต่อไปครับ
ท่านรองเลขาครับหลังจากที่เขาไปพบกรรมาธิการแล้วเนี่ย แล้วเขายังมีการไลฟ์สดอีก ทางอย.ได้ตรวจสอบไหมฮะ
ก็ตรวจสอบอยู่นะคะถ้าเกิดว่ามีการกระทำผิดอีกก็ดำเนินการ
ก็เพิ่มไปอีก
ค่ะ
ฮะ แล้วก่อนหน้านั้นนะที่บอกว่า 7-8 คดีที่ก่อนหน้านั้น
7-8 คดีค่ะ
คือทางอย.เป็นคนปรับใช่ไหมฮะ
คือมีทั้งที่ปรับไปแล้วกับที่ยังค้างอยู่ที่ต้องส่งพนักงานสอบสวนก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะส่งพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังค้างอยู่ ครับ แล้วมาตรการด้านปกครองเห็นบอกที่จะ ดำเนินการเขามีไหมฮะ
อะไรนะคะ
นอกจากทาง ความผิดทางอาญาแล้วทางด้านปกครองเรามีการตักเตือนอะไรเข้าไป
ทางด้านปกครองนะคะก็เป็นเรื่องของ สถานที่ผลิตอะไรตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลดำเนินการตามขั้นตอนอยู่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เนี่ยดู
มันยังไม่เข้ากันเลยเนี่ย
แยกชั้นแล้ว
กระปุกใหญ่กว่านี้ได้ไหมคะ
อะไรนะ
เหมือนเนยครับเหมือนเนยมาการีนอ่ะ
น่าจะใส่ประหลอดนะ ดูโหงวเฮ้ง ลักษณะของครีมประหลอดมันจะด้านๆแบบนี้ ลักษณะเป็น